กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับนี่ครับกล่องสุดพิเศษนะครับ ราคาสิบ บาทครับ จาก ราคาเริ่มต้นครับอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ เราจะลองเติม นะครับ เราจะเติมไป แล้วเราจะเอา กล่องสุ่มปืนนะครับ ทั้งหมดนะครับ มาลองสุ่มว่าเราจะได้ถาวร กี่กล่องนะครับ เติมสิบบาทนะครับได้สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลยครับ เอาละครับ ก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้ครับอยู่ที่กล่องนี้ครับ โอ้โห ห้า skin ปืนเลยนะครับ อ่ะ skin แรก เอ เค โอ้โห สเปซยี่สิบสี่ชั่วโมง อีกกล่องครับ โอ้โห เอ เค หนึ่งวัน ไปครับ โอ้โห เอ็ม พี ไฟว์ เจ็ดวัน โอ้โห เอส เค เจ็ดวัน โอ้โห เอ็ม พี ไฟว์ เจ็ดวัน โคตรเกลือ มาเราเอาสกาเหลืองก่อนแล้วกันเนาะ อ่าครับ เปิดมาครับ ป้าบ โห ฟาร์มาส ป้าบ โอ้โห ฟาร์มาส ป้าบ โอ้โห ฟาร์มาสเจ็ดวัน ป้าบ โอ้โห สกาหนึ่งวัน ก็ฟาร์มาส อีกหนึ่งวันครับ มามาดู เอ็ม โฟร์ สีฟ้านะครับ เรียกว่า เอ็ม โฟร์ อะไรผมก็ไม่รู้นะป้าบ โอ้โห สิบห้าวัน ป้าบ โอ้โห สามวัน ป้าบ โอ้โห ยี่สิบสี่ เราเปิดสองกล่องดูครับ โอ้โห เป็นไงครับ โอ้โห สูตรนี้ทุกคนเอาไปใช้ได้นะครับ ห้ากล่องครับ ถาวรเลยครับ โอ้โห มา เอ็ม โฟร์ สีชมพู ป้าบ โอ้โห สามวัน มาบ โอ้โห สามวัน อือหือ เจ็ดวัน อือหือ สี่ชั่วโมงทั้งสองกระบอกนะครับ ดูเซตมอมมี่ครับ ไป กล่องแรก โอ้โห ลูกซองยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้โห สเปซยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้โห ลูกซองเจ็ดวัน อือหือ ทั้งลูกซองสเปซ เราได้อะไรไปบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ มาครับ เอ็ม โฟร์ สองกระบอกครับ ถาวรนะครับ กับไม่ถาวรครับ แล้วก็ลูกซองกับ เอ็ม หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ ครับ ก็ เอ เค ครับ หนึ่งวัน เอ็ม พี ไฟว์ ครับ เก้าวันนะครับ ก็ สกานะ หนึ่งวัน แล้วก็ เอส วี ดี หนึ่งวัน ก็ เอส เค เอส อีกหกวัน นะครับ แล้วก็ เอ็ม สองสี่ อีกนะครับ หก วัน แล้วก็ฟาร์มาสอีกนะครับ เก้า วัน แล้วก็สเปซอีก สอง กระบอก นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณชมว่า สิบบาทคุ้มหรือไม่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเราอีกต่อไปนะครับ สวัสดีครับ